ปลาแดดเดียวแม่มณี สูตรต้นตำรับ กรอบยันหาง สั่งได้แล้ววันนี้ตามลิงก์ด้านล่าง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Storytime ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวหลากหลายนะคะ ที่น่าสนใจจากเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นความทรงจำนะคะของชาวต่างชาติที่รักเมืองไทยจนรู้สึกคิดถึงนะคะ เรื่องราวที่น่าประทับใจนะคะ บนรถไฟไทยที่ทำให้ผู้โดยสารทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเนี่ยยืนตรงเคารพเพลงชาติอย่างพร้อมเพรียงค่ะ หรือเรื่องราวน่ารักน่ารักของไรเดอร์ใจดีนะคะ ที่อาสาพาน้องนักเรียนเนี่ยข้ามถนนอย่างปลอดภัย แต่ละคลิปนะคะที่เราจะพาไปชมวันนี้เนี่ยก็เต็มไปด้วยความรู้สึกที่จริงใจนะคะ ความอบอุ่น แล้วก็บางครั้งก็ทำให้เราเนี่ยอดที่จะยิ้มตามไม่ได้เลยล่ะค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปฟังเรื่องราวเหล่านั้นกันค่ะ มากันที่คลิปแรกนะคะ ก็เป็นคลิปที่ถูกโพสต์ลงบน TikTok นะคะ ของชาวต่างชาติคนนี้ เจสซี่ ยู เค ค่ะ สาวชาวอังกฤษที่เธอนั้นก็ได้พาครอบครัวนะคะ เข้ามาอาศัยอยู่ในเมืองไทยเป็นระยะเวลาหนึ่งก่อนที่เธอเนี่ยจะตัดสินใจพาครอบครัวนะคะ เดินทางกลับไปที่บ้านเกิด ในคลิปนะคะ เธอก็ทำสีหน้าที่ไม่ค่อยจะสบอารมณ์เท่าไหร่นะคะ พร้อมกับบอกว่าวันนี้เนี่ยเธอรู้สึกไม่ค่อยจะดีเลย เธอคิดถึงประเทศไทยมากๆ เธอจึงทำในสิ่งที่เธอสามารถทำได้เวลานี้ก็คือการที่ย้อนกลับไปดูนะคะ รูปเก่าๆ รูปถ่ายเก่าๆ วิดีโอเก่าๆนะคะ ที่เต็มไปด้วยความทรงจำมากมายนะคะ ของตัวเธอแล้วก็ครอบครัวระหว่างที่อยู่ในเมืองไทยค่ะเธอบอกว่าใจของเธอนะคะ ตอนนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยความรู้สึกโศกเศร้า ซึ่งตัวเธอเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะต้องจัดการกับมันแบบไหนนะคะ ก็เลยทำคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขึ้นมาเพื่อที่จะระบายความรู้สึกต่างๆนะคะ และตัวเธอนั้นก็เป็นคนเลือกเองนะคะ ที่จะเดินทางกลับไปใช้ชีวิตที่อังกฤษนะคะ แต่ก็เป็นตัวเธอเองนั่นแหละที่ยังคงหยุดความรู้สึกคิดถึงเมืองไทยไม่ได้ค่ะ และดูเหมือนว่านี่จะเป็นการเลือกที่ผิดนะคะ เธอบอกว่าแม้ว่าเด็กๆเนี่ยจะมีการปรับตัวได้ดีนะคะ ซึ่งมันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการดีนะคะ ที่พวกเขาเนี่ยได้กลับมาอยู่ใกล้ๆกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ครอบครัว แต่มันก็เหมือนว่ามีบางอย่างขาดหายไปนะคะ เธอพูดต่อนะคะว่าหรือว่าบางทีนี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตที่นี่ก็ได้ที่ทำให้เธอรู้สึกแบบนี้นะคะซึ่งเธอก็ไม่สามารถอธิบายความรู้สึกนั้นได้นะคะ เธอบอกว่าเหมือนเธอรู้สึกว่าได้ทำสิ่งที่ผิดพลาดครั้งใหญ่นะคะ เธอรู้สึกว่ามันยุ่งเหยิงมากๆตอนนี้นะคะสำหรับความรู้สึกของเธอ ก็ต้องบอกว่านี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลายๆคนนะคะ ที่เดินทางมาเมืองไทย และก็ได้มีโอกาสนะคะ มาสัมผัสวิถีชีวิตของคนไทยสักระยะนะคะ เมื่อต้องเดินทางกลับไปใช้ชีวิตตามปกติที่บ้านเกิดเนี่ย ก็จะรู้สึกเหมือนว่าปรับตัวไม่ค่อยได้นะคะ โดยตัวเธอเองนั้นนะคะ ก็รักและคิดถึงประเทศไทยมากๆค่ะ บางทีนี่อาจจะเป็นความรู้สึกอ่อนไหวช่วงหนึ่งนะคะ เธอเล่าว่าเธอเนี่ยก็ออกไปทำนั่นนี่นะคะ ตามปกติมีช่วงเวลาที่ดีเหมือนกับคนอื่นๆนี่แหละ แต่ว่าถึงอย่างนั้น เธอก็รู้สึกว่ายังไม่สามารถผ่านบททดสอบนี้ไปได้นะคะ เธอยังคงคิดถึงการใช้ชีวิตที่เมืองไทย ก็เป็นการแชร์ความรู้สึกของเธอนะคะ เมื่อต้องเดินทางกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านเกิดหลังจากที่มาอยู่ไทยได้ระยะหนึ่งนะคะ อาการของเธอก็แอบคล้ายๆกับ homesick เหมือนกัน เพราะว่าสำหรับเธอแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็คือบ้านอีกหลังหนึ่งค่ะคลิปนี้นะคะก็มีผู้ที่ได้ชมคลิปเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันเอาไว้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะคะ เราลองมาฟังกันดีกว่าค่ะว่าชาวต่างชาติส่วนใหญ่เนี่ยเขาคิดเห็นอย่างไรกับสาวคนนี้คอมเมนต์แรกนะคะก็บอกว่าฉันเพิ่งกลับมาอังกฤษเมื่อสี่เดือนที่แล้ว หลังจากที่อยู่ในประเทศไทยได้สักระยะหนึ่ง ตอนนี้ฉันกำลังจองตั๋วเครื่องบินที่จะกลับไปในเดือนพฤษภาปีหน้าคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าส่งรักมากมายให้กับคุณนะคะ ฉันอาศัยอยู่ที่เกาะช้างมาปีที่แล้ว แต่ว่าตอนนี้กำลังตัดสินใจว่าจะกลับอังกฤษอีกสองอาทิตย์เนี่ยก็จะกลับแล้ว ตอนนี้ฉันกลัวว่าจะเป็นการตัดสินใจที่ผิด คอมเมนต์ต่อมานะคะก็ถามว่าแล้วคุณเนี่ยจะกลับมาที่ประเทศไทยอีกไหม ซึ่งสาวเจ้าของคลิปนะคะก็บอกว่าไม่มีอะไรมาหยุดฉันได้หรอกสำหรับการเดินทางกลับมาประเทศไทย ส่วนคอมเมนต์นี้ค่ะเข้ามาบอกว่าดูเหมือนว่าความโศกเศร้าจากเมืองไทยเนี่ยมันจะรุนแรงมากๆ ฉันต้องเตรียมตัวหลายวันเลยล่ะก่อนออกเดินทางจากประเทศไทย อีกคอมเมนต์นึงค่ะก็เข้ามาบอกว่าถ้าคุณคิดว่าประเทศไทยคือบ้านของคุณ รีบกลับมาบ้านเถอะ ประเทศไทยยินดีต้อนรับคุณค่ะ ปิดท้ายด้วยความคิดเห็นนี้ค่ะ ที่บอกว่าการตัดสินใจของคุณน่ะไม่ได้ผิดหรอก คุณอาจจะเหนื่อย คุณอาจจะเสียใจบ้าง แต่ขอให้รู้ไว้ว่าประเทศไทยอยู่ที่นี่เสมอเมื่อคุณพร้อม คุณสามารถมาเมื่อไหร่ก็ได้ เราจะรอคุณอยู่ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีนะ มากันที่คลิปค่ะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ จากบน TikTok โดยแอดก็หยิบเอามาจาก TikTok ของคุณตะวัน Dream Vacation นะคะ ที่เขาก็ได้ลงภาพบรรยากาศภายในขบวนรถไฟสายหนึ่งของประเทศไทยค่ะ ที่ขณะนั้นเองเนี่ยก็ได้มีการเปิดเพลงชาตินะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกา ซึ่งในขบวนรถเที่ยวนี้เนี่ยก็มีผู้โดยสารที่เป็นชาวต่างชาติอยู่ด้วยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยก็พร้อมใจกันยืนตรงเคารพเพลงชาตินะคะ โดยอัตโนมัติ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่เห็นแล้วก็อดภูมิใจไม่ได้นะคะ ว่าเพลงชาติไทยนั้นเป็นเพลงที่ชาวต่างชาติได้ยินเนี่ยบางคนด้วยความเคยชินนะคะ ก็อาจจะมีการเผลอยืนตรงเคารพเพลงชาติไทยนะคะ โดยที่ไม่ต้องมีใครบอกใคร และวัฒนธรรมการยืนเคารพเพลงชาติแบบนี้นะคะ ในไทยเนี่ยสำหรับชาวต่างชาตินั้นเขาก็มองว่าเป็นอีกหนึ่ง culture shock นะคะ หรือว่า Amazing Thailand ที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยอึ้งแล้วก็งงกันมาแล้วนะคะ ว่าทำไมจู่ๆคนไทยเนี่ยก็พากันหยุดยืนนิ่งนะคะ เมื่อได้ยินเพลงนี้ซึ่งมันก็ทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยนะคะ พากันหยุดยืนนิ่งไปด้วย ด้วยความที่มึนงงนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงนิ่งกัน ซึ่งคลิปนี้เองนะคะ ก็แสดงให้เห็นถึงชาวต่างชาตินะคะ ที่เขาเนี่ยก็ให้ความเคารพเมืองไทย เคารพในสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทย ถึงแม้ว่านี่จะไม่ใช่เพลงชาติประจำบ้านเกิดของเขานะคะ แต่ว่าพวกเขาเหล่านั้นก็พร้อมใจกันให้ความเคารพ ยืนตรงทำตามแบบที่คนไทยเขาปฏิบัติกันค่ะ คลิปนี้เองนะคะ แอดก็หยิบเอาคอมเมนต์มาฝากท่านผู้ฟังเช่นกันเราลองมาฟังกันค่ะคอมเมนต์แรกนะคะก็เข้ามาบอกว่าขอบคุณค่ะที่รักประเทศไทย คอมเมนต์ถัดมาเนี่ยบอกว่า สิบแปดนาฬิกาก่อนรถไฟจะออกจะต้องยืนตรงเคารพเพลงชาติ ขอบคุณที่เคารพวัฒนธรรมของพวกเรา คอมเมนต์ถัดมาค่ะบอกว่าขอบคุณที่ให้เกียรติเพลงชาติไทยของเราค่ะ และคอมเมนต์นี้ค่ะที่เข้ามาบอกว่ายืนตรงเคารพเพลงชาติด้วยชาวต่างชาติสุดจริงๆ ส่วนคอมเมนต์นี้ค่ะเข้ามาบอกว่าชาวต่างชาติน่ารักมากๆครับปิดท้ายด้วยคอมเมนต์นี้ค่ะที่บอกว่าขอบคุณจากใจ ซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่นะคะก็จะเข้ามากล่าวชื่นชมชาวต่างชาติกลุ่มนี้ค่ะที่ให้ความเคารพในประเทศไทย มาปิดท้ายด้วยคลิปนี้ค่ะ ก็ขออนุญาตเจ้าของคลิปนะคะ หยิบเอาคลิปนี้มาจากบน TikTok ที่แชร์ต่อนะคะ เป็นคลิปที่โพสต์โดยคุณแอมมี่อาทิตยานะคะ ที่ก็ได้แบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะ เรื่องราวฮีลใจกับภาพของไรเดอร์นะคะ ที่กำลังพาน้องนักเรียนนะคะ เดินข้ามถนนที่มีรถวิ่งไปมานะคะ ไปส่งยังฝั่งโรงเรียน โดยที่ผู้โพสต์คลิปเนี่ยเธอก็แฮชแท็กข้อความเอาไว้นะคะว่าเห็นพี่ๆ Grab มาส่งน้องๆแทนผู้ปกครองเยอะมากๆ ไม่รู้ว่าพี่คนนี้เนี่ยมาส่งน้องแทนเหมือนกันไหม แต่ว่าดูแล้วอบอุ่นใจมากๆ จะเห็นว่าพี่ไรเดอร์คนนี้นะคะ เขาก็พาน้องเนี่ยเดินไปส่งอย่างปลอดภัยทีเดียวค่ะ ถึงกับเห็นแบบนี้แล้วผู้ปกครองหลายๆคนนะคะ ที่อาจจะมีการใช้บริการนะคะ พี่ๆไรเดอร์ในการรับส่งบุตรหลานก็คงจะรู้สึกสบายใจอุ่นใจไปตามๆกันค่ะ คลิปนี้นะคะแอดก็หยิบเอาคอมเมนต์มาฝากท่านผู้ฟังเช่นกัน เราลองมาฟังคอมเมนต์กันดีกว่าค่ะว่าหลายๆคนคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะคะ กับเหตุการณ์นี้ คอมเมนต์แรกเลยนะคะ ก็เข้ามาบอกว่าลูกชายผมเองครับ ขอบคุณพี่แกร็บมากๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าคุณรู้ไหมว่าคนไทยทุกคนเป็นญาติกัน เพราะว่าเราเรียกคนที่ไม่รู้จักกันด้วยคำเดียวกันกับที่เราเรียกญาติของเรา ซึ่งนี่ก็เป็นผลมาจากการที่คนไทยเรานะคะ ให้ความสำคัญในเรื่องของความเคารพนั่นเองค่ะ ส่วนคอมเมนต์นี้ค่ะเข้ามาบอกว่ารักการเป็นคนไทยจังเลย อีกคอมเมนต์นึงค่ะเข้ามาบอกว่าเลือกที่จะอุ้มแทนการจูงมือข้าม เห็นแล้วใจฟูมากๆ มากันที่คอมเมนต์นี้ค่ะที่บอกว่าเขาดูแลดวงใจของแต่ละบ้านเลยนะคะ อบอุ่นมากๆ ปิดท้ายด้วยคอมเมนต์นี้ค่ะที่บอกว่าดูแล้วดีจังเลย คนไทยไม่เกี่ยวข้องกัน แต่ว่าแสดงความเอื้ออาทรต่อกันเสมือนญาติที่ห่วงใยกัน ตามสัญชาตญาณ สังคมดูน่าอยู่ขึ้นมากเลยล่ะค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราหยิบมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ค่ะ ก็ขอบคุณคลิปต้นฉบับทุกคลิปนะคะสำหรับคลิปต้นฉบับสามารถค้นหาลิงก์ได้ที่เครดิตหลังข้อมูลในคำอธิบายเพิ่มเติมได้เลยค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังกันในทุกๆคลิปค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ